โอเคเลี้ยวแล้ว
ซิกแซกเธออันนี้เขาให้เล่นซิกแซกหรือว่าเขาเขาจะให้หมุนวะเนี่ย เธอ
ใกล้ถึงแล้วยัง
ใกล้แล้วอีนี่ไงเจอแล้วเนี่ย
โอ้ยเห็นแล้วจริงๆด้วยถึงแล้วเย้
ที่เราเคยพาไปกันครั้งที่แล้วว่ะไป
ปะถึงบ้านแมวแล้ว
เธอรู้นี่เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย
เธอเล่นอะไรของเธอเนี่ย
เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย
ไปเถอะ ไปเถอะเล่นอะไรก็ไม่รู้
อยากเล่นน่ะ อุ้ยดอกสีชมพูมันเรียกว่าดอกอะไรอ่ะ
บานไม่รู้เลย
เฮ้ยมีแมวอยู่บนหลังคาหรือเปล่า
ไม่มี เป็นรูปปั้นแมวเฉยๆ
อ๋อเหรอ
เขาทำบ้านให้เป็นรูปแมว เราเข้าไปข้างในกันเถอะ
ว้าวแมวเยอะเหมือนเดิมเลยนะเนี่ย
สวัสดีครับ จะเข้ามาเล่นกับแมวต้องเสียค่าเข้าชมเท่าไหร่ครับ
สวัสดีค่ะ เออถ้าจะอยู่นานๆนะต้องเออร้อยเลยนะคะ
คนละหนึ่งร้อยได้ครับอันนี้ครับตังครับ
ต้องอยู่